โอเคครับก็ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผม นี่อยู่กับผม Tintin~Gamer นะครับผมก็ ทุกคนน่าเห็นนะที่ผมไม่ได้ลงคลิปไปหลายวันเลยนะครับอาทิตย์นึงได้นะ เพราะว่าผม ไอ้นี่อยู่นะครับ สั่งสั่งไมค์ไปนะแล้วก็รอไมค์อยู่นะ ไม่รู้จะมาส่งตอนไหนนะ อาจจะพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้หรือ อาจจะวันที่สิบสองอะไรมั้ง โอเคก็ผมสั่งไปสามอย่างนะก็มี เอ่อไมค์นะครับไมค์อัดคลิปไมค์ตัวเล็ก แล้วก็มีปากกาลมนะครับเอาไว้วาดรูปอีกช่องนะ นี่ติดแอนิเมชันนะครับแล้วก็สเก็ตบอร์ดนะครับ ก็ถ้าสมมติผมเล่นสเก็ตบอร์ดเป็นเอ้ยไม่ใช่เป็นดิเล่นเก่งอะไรนะครับก็เดี๋ยวมาอาจจะมาทำไฮไลท์นะผม ก็วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูนะครับผมก็ พรุ่งนี้น่าจะทำคลิปนะ วันนี้ไม่มีคลิปลง รอมาอยู่อ่ะอาจจะเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด part สี่ก็ได้นะ หรือรีวิวเกม หรือไม่ก็ Survival Craft สนใจไหม Survival Craft โอเคแค่นี้บาย